สวัสดีค่ะ อีแม่อยากได้อย่างก็ โอ้ย ฟังบ่รู้เรื่องเลยวะนายกมันนี่แหละนายก มาเลือกตั้งนายกเด้อผู้ใดมีทะเบียนบ้านอยู่บ้านธาตุอ่ะ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายกยุทธศาสตร์วัฒนวนาคม โอ้ สองคันเลยวะ โอ้ สองคันหรือสามคันวะ โอ้สามคันเลยวะ มาเลือกตั้งนายกมาเลือกตั้ง รัฐบาลนะคะ ป้าสี่คันผมน้องนี่แม่
ตำบลท่าทองให้
โอ้
ด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลคิดอย่างรอบคอบมองรอบด้านพร้อมกับทีมงานที่มีความ
โอ้ สี่คันสี่คันเด้อ
เข้าใจปัญหา
มาเลือกตั้งนายกเด้อนายกยุทธศาสตร์เบอร์หนึ่ง
โปรดเลือกยุทธศาสตร์วัชร
โอ้ สี่คันห้าคันเลยวะ โอ้
ประสบการณ์วิสัยทัศน์รอบด้านเทศบาลบ้านเฮา
โอ้ นายกยุทธศาสตร์
ของชุมชน
เออมาแล้วเด้อมาเลือกตั้งเด้อ
เลือกนายกเก่า
มาเลือกตั้งนะคะ
เลือกลูกหลานบ้านเฮา
สามคันสี่คันเด้อ
ฮักบ้านเกิดทีมงานเรา
มามา
กาเบอร์หนึ่งเด้อเจ้า เลือกนายกเก่าไปพัฒนา
ทั้งหล่อทั้งเก่งนะคะ ทั้งหล่อทั้งเก่งทั้งใจดี มาเด้อมาเด้อ ผู้ใดอยู่ไกลๆก็มานะคะ มาเลือกนายกยุทธศาสตร์นะคะ นายกยุทธศาสตร์รัตนวนาคม
งานต่อ ก่องานใหม่
สารงานต่อก่องานใหม่ว่าสั้นมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยุดไกลๆอ่ะ